ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย
อยากลองล้มไม่กลัวกลัวจะไม่
การได้อะไร
โอ้โห
ล้ม
อยากได้
เลขอะไร
นี่ไงเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งเย้กา
เอ๊ะ
พี่เล็กๆเร็วมามอบให้
ปีมา
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมาให้น้องเลย
น้องแล้ว
เล็กๆเมื่อกี้ป้าถูป้าเหมือนไม่อยากได้เล็กๆ
เหมาะมากเล
อ่าเล็กๆหยิบให้น้อง
ถ้าใครไม่อยากได้ของเล็กๆก็ให้น้องกันให้น้องดูกัน
เอ๊
ให้น้องดูกันได้เองเลย
เย้
จับจับ
เย้เอ๊
เอ๊
เอ๊
สบายใจไป
เอ้ยเอางั้นเอาน้องถ่ายนะ
เล็กๆจับ
วางไว้นี่แหละวางไว้
เบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ด
มี
นี่ไง นี่ไงเบอร์เจ็ด
เดี๋ยวเปลี่ยนอะ
ของใคร
ของค่าย
ของป้า
ของป้าเล็ก
เย้ของป้า
อ่ะอ่ะอ่ะ
อาป้ามอบให้
ต่อไปใคร
มามาเล็ก มาเล็กจับ
ต่อไปอเล็ก
เออ
อยากได้เบอร์หกจังเลย
เอาเบอร์หกจังเลย เอาไหม
เอ้า
อ่า
เอาไม่เอา ไม่เอาม้วนใหม่
เอา
ไม่ได้
เอายังไงล่ะ
เอาไม่ได้
มึงรู้กันแล้ว
ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้
ข้องไหน
พ่อกระทับ
ครับ
เอาไป
อยากไม่ได้ไม่ให้มันอยากได้อะเออไม่ให้กลัวด้วยได้ก็พองเหรอครับ เบอร์สิบแปด
สิบแปดไม่มีไป
แปด
มี
มีนั่นน่ะ
อ๋อ
พ่ออาน้องหรืออาน้องพ่ออาน้องว่า
ห้องอะห้องอาทับ
ไม่ใช่สิบ
ใช่ใช่
เอ้ยห้อง
แปด
นะครับเบอร์หก
ไม่ใช่ห้องอาเดียว
อเดลมา
อ่าเดี๋ยวมา
อาเดียว
มันอยากได้ก็อาทับแล้วมันไม่อยากมันให้อยากให้กูได้มึงดู
ถ้าคนโต ถ้าเกิดว่าคนโตใครจับได้เบอร์หกให้เปลี่ยนใหม่นะ
ห้องอาเดวโอ้โหดูดีมากเลย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เออ
โอ้โหกางเกงลายต้นคริสต์มาสโอเค
อ้าว มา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 
กูละเหนื่อยกับลูกหล้านบ้านนี้
อุ้ยจะได้เบอร์หกแล้วอุ้ยอะไรพูดอย่างเงี้ยกูเริ่มไม่อยากได้เบอร์หกแล้ว
ไม่ได้นะตัวเองปฏิเสธไปแล้วข้องคน
น่าจะเป็นตู้เสื้อผ้าเปล่าเอาถ่ายรูปถ่ายรูป
เฮ้ยไม่ไม่เป็นไร ไอ้วางจับได้ของกูดิ
โอเค อืม โอเค สวยค่ะ สวย
เดี๋ยวเราก็ต้องแก้กันด้วยนะเดี๋ยวเราต้องแก้กันด้วยนะ
เดี๋ยวเราแก้ reaction reaction no
กระจอกแน่เลยเนี่ย
ก็คือเออ
reaction เบอร์อะไรยี่สิบมีซะที่ไหนเรา
ยี่สิบ อามีของปู่
เออปู
โอ้โหไม่ได้ตังค์
มา
ได้ตังค์สามร้อย
เอ้ย
ปูจัดแม่งเออ
คุ้มคุ้ม
ได้ป่ะ
ไอ้วะได้ได้ตังค์ซื้อตุ๊กตาชาเย็นแล้ววะ
คุ้ม เออ
ไม่ตัวเลยวะ
อ๋อมอบมอบ
กด
จะ
ถ่ายรูปก่อน
ตีด้วย
มอบค่ะมอบ
ไอ้ตานอมดี
ดีๆสิท่านมองกล้อง
ให้บอกกล้องดิ
ๆมองพ่ออยู่นู้นท่านมองพ่อ
เดี๋ยวไปจับเดี๋ยวไปจับ
โอเคโอเค
อยากจับในตอนแรกบอกไม่อยากเล่นมองกี้จะจับคนเดียวเลยตานอม
เออ
เบอร์หกเบอร์หก
ไม่ได้เอาไปเลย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 เอาเลย
เอาไปเอาไป กลับบ้านกลับบ้าน
พอทับหนูเริ่มไม่มั่นใจ
พี่เล็ก มันเริ่มกลัวกันแล้ว
มาเริ่มเทิมเลยนะครับ
เออ โอเค
หนูไม่อยากได้เข้าสู่
โอเค
กูแกให้หนูดูเลยนะ
ใครได้เข้าสู่กันเข้าตายเลย
สุดกันได้แล้ววะ
โหคือกัสเนี่ยได้เอง
ไอ้พอไม่ได้พอไม่ได้สิบหกไม่มีไม่เอ้ยนี่ไง
สิบหกมีพอน้อง
เนาะ
ป้าได้รูปด้วยนะ อันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนนะอันนี้ไม่
หนึ่งสองสาม
วันนี้ได้ไม่ต้องแย่งกันไง
ต้องเปลี่ยน
มันใส่ตังค์กี่บาทวะไม่ใช่เดี๋ยวเราแกะว่าเรามันจะใส่ตังค์กี่บาท
หนึ่งสองสาม เรียบร้อยจ้า
ห้าสิบบาท
ร้อยเลย
เสียง
เราวตากผ้าครับเราว
ไม่ใช
หน
ตากผ้า
่
ึ่งสองสาม
ใครจะได้ของเกียร์วะ
หนึ่งสองสามเฮ้ยพี่พีห้องพอเปิดเลยนะ
เบอร์ช่องไม่มี
ค่ะเดี๋ยวค่ะดูได้
เออ
ห้องพอเหอะ
ถ้าได้ห้องสุกัดค่ำเลยแหละ
เก้า
หนูได้เบอร์กัน ต้องเอาต้องเอาได้แน่ต้องพอแล้ว
อ่า
ได้แล้วก็พอพี่เอฟได้แล้วก็พอมึง
เร็วๆให้น้องมอบเร็ว
เออ ลูกการเธอไม่รักฉันทำไมเธอมารักฉันตอนนี้ เธอมารักฉันตอนนี้ทำไม
หนึ่งสองสาม
อุ้ยสวยจังเลยสู่การลูกได้กินนมฟรี
หนึ่งสองสาม
สู่การลู
เธอมารักอะไรฉันตอนนี้
ก
กินมาไส้
เธอไปหมดทุกอันนั้นนุ่มหมอนหมด
เอาแค่นี้ได้แน่
โอ้ย
สอง
ใครวะ
เบอร์สองโอ้ยเกด
ไม่สิบสอง
โอ้
ได้ของพอ
ย พี่เกียรติได้ของเพราะพี่เกียรติ
ได้ร้อยห้าสิบบาท
ไม่จริงพี่บีมเพราะมีการ์ด
เพราะไม่มีการเลยไม่รู้ว่าเดี๋ยวค่อึย reaction
หน งสองสาม
ธรรมดา
ๆแกะเลยทีนี้ก็แกะเลย
หนึ่ง
ไม่ได้ไม่ได
ใครแกะก่อน
หน้ึ่งสองสาม
แกะเลยลูก
เธอได้มาแชลด้วยเหรอ
เรียบร้อย
แกะเลย
ใช่หรือเปล่า
แกะเลยทีละ
นายิง